เบียดเบียนกันและกัน
หาวัตถุดิบครับ ได้อะไรบ้างพี่นัท
ตอนนี้ได้เนื้อวัวมาแล้วครับครึ่งโล เดี๋ยวเราจะเอาหมูอีกครึ่งโลแล้วก็ตับอีกครึ่งโล
เอา ครับผม รีบครับไก่ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ผักนะครับมาครบแล้วครับ พี่นัทหันหน่อย ทำอะไรครับ
กำลังจะเอาไปหั่น
หันครับโอ้โห
ครับเนื้อสดๆเนื้อสดนะครับ อืม
เย็ดปอก
โคตรเด็ด ลืมซื้อเนยเลยกูว่ากูจะซื้อเนยอ่ะ กูลืม ไม่ได้จดไว้
ซื้ออะไร
ผมจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะเพื่อใส่วาซาบแต่ดู แม่งมันผักเหี้ยอะไรอย่างเนี่ยผักเต็มเลย จะแดกได้ไหมเนี่ย
น้ำจิ้มเหรอเนี่ย
เออ
<laughs> เยอะเกินไปหรือเปล่า
เออมันต้องแดกได้เลย แดกได้กับได้แดกเหมือนกันเปล่า
ใส่เกลือลงไปมันค่อยโอเค
ใส่นี่ด้วยใส่ถุงด้วย
หิมะตกเลยสัส
แยกเป็นวาซาบมึงถ่ายรูปวิดีโอ
วิดีโอ
นี่ ดูนี่
เจ็ดแม่อย่างกับสวนผักสวนครัว
เน้นครับเพื่อสุขภาพวาซาเพื่อสุขภาพครับ
พี่นัททำท่าแดงหน่อยเป็นไงบ้าง
อืม
เด็ด
อืม
ผม <laughs> ผมผมอะไรวะ
ไม่ มันไม่ โคตรเด็ดเลย
บอกเลยว่าเด็ดเฮ้ยเอาเอาเอา
เอาทำนี้ใส่วาซาบิ
วาซาบน้อยๆดีกว่า ไป ใส่เข้าไป
พอก่อนพอ
จี๊ดจี๊ด ทีเด็ด
ทีเด็ดครับ
เอ๊ะ เอ๊ะมาเอ๊ะ เหม็นตึกแน่ผมปิดกระจกกันดีมั้ง
ยังไงอ่ะ
เลี้ยงอะไรก็ได้แล้วแต่มึง
นี่ครับ การ
อันนี้ไม่เอา
พี่นัทแดก เป็นไงบ้างพี่บอล
อร่อยอร่อย แดกได้อะ
ครับบรรยากาศนะครับของพอเรากินอิ่มเสร็จแล้ว
เฮ้ย แบงค์เอ็ดมานะหมื่นสาม หมื่นสี่ แล้วก็ผ่อน
ไม่โฟนนี้ไม่น่าสนใจดีนะ
อืมถูกมาก
อืม
แล้วผ่อนถูก
ใส่เกลือสักหน่อย
เฮ้ยมันเค็มอยู่แล้ว
โอ้ยพอแล้ว
เหรอ
เออ
หอมเลยอย่างเงี้ยอร่อยอย่างเงี้ย
ห่วงใยในวันที่เธอไม่อยู่ แม้ลึกๆจะรู้ว่าเธอมีใคร วันที่เธอปล่อยมือใจฉันเองทั้งบ้าน ลองเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหยด อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี้ได้โปรด
เป็นจังใดล่ะน้องความหักที่เคยฟังเคยฝากเคยจูบไว้ในหัวใจยังว่าไปยังจำได้บ่เอฟเรายังพอหน้ากันอยู่บ่ห่างฟ้าข้างบนเปลี่ยนสีทุกวัน สัญญามันคงจำขึ้นใจเก็บคำว่าหักไว้แต่คนไกลบ่น้อคิดฮอดเด้อความหักแต่ป่านนี้เป็นจังได้